โดยปกติแล้วทั่วไปทุเรียนเขาจะมีโรคประจำของเขาอยู่
ครับผมบางคนนี่ถ้าเจอแล้วแบบว่าจัดการไม่ได้นี่ก็คือไปทั้งต้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ เน่า เน่า เราใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ เจ เอส พี เราผสมน้ำ
ครับ
แล้วก็เอามาราด แต่นี้ก็ราดไปแล้ว ถ้าไม่ทำก็น่าจะหนักกว่านี้
ครับผม
อันนี้พอเราใช้ไปแล้วนะครับ เราสังเกตได้จะมีขี้ไส้เดือนนะครับ แล้วก็รากขึ้น
โอ้เห็นชัดเลยเนี่ยรากเขาขึ้นเลย
ครับ ดินดีต้นไม้ก็ดี
รากเขา ครับผม
ครับ
อีกหนึ่งปัญหาที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของเชื้อรานั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะพามาเจอกับเกษตรกรที่ต้องบอกเลยว่าสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้จนหมดจดจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปเลยฮะเขามีตัวช่วยอะไรดีตามมาพี่ชาญอยู่นี่แล้วสวัสดีครับพี่ชาญ
สวัสดีครับ
โอ้โหทำอะไรอยู่ครับเนี่ยพี่
กำลังดูโรคทุเรียนอยู่ครับ
โรคทุเรียน
ครับ
แสดงว่ามีปัญหาเหรอครับพี่เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนเนี่ยพี่ชาญ
ครับ ใช่ครับเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนจะมีโรคไฟทอปธอร่าเข้า
เมื่อกี้ผมบอกไปว่าปัญหาหลักๆของเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนอยู่นั่นก็คือเชื้อราจริงเหรอครับพี่
ใช่ครับ
มันมันเป็นยังไงพี่ชาญ
โดยปกติแล้วทั่วไปทุเรียนเขาจะมีโรคประจำประจำของเขาอยู่
ครับผม
จะมีไฟทอปธอร่ากับ
อ่าฮะ
ฟิวซาเรียม
อ่าฮะครับผม
สองโรคหลักๆช่วงนี้เลย
อ่าฮะ อ่าเห็นบอกว่าบางคนนี่ถ้าเจอแล้วแบบว่าจัดการไม่ได้นี่ก็คือไปทั้งต้นเลยเหรอพี่
ใช่ ใช่ครับ เน่า เน่าเน่าเยอะ
โอ้โห
มันจะต้องเริ่มมาจาก
ครับ
ระบบรากระบบดินนะเพราะเชื้อพวกนี้จะอยู่ในดิน
ครับ โอเคอยากจะเห็นเหลือเกินว่าต้นที่มันเจอปัญหาอย่างเงี้ยยังมีอยู่ไหมพี่ในสวนยังพอมีอยู่อยู่ใช่ไหม
มีครับมีครับทางนู้นทางมีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่ชาญพาไปดูหน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า
เพราะว่า
ลักษณะอาการอะไรเขาเป็นยังไงพี่ชาญ
ต้นจะเป็นแผลเป็นแผลเน่าไปดูครับ
ครับเอาไปดูก่อนเลยดีกว่าไปไปดูเลยดีกว่า
อย่างนี้ครับ
อันนี้คือ
เชื้อราไฟทอปธอร่า
ไฟทอปธอร่า
มัน มันจะเป็นแผล เป็นรอย
ครับ
รอยเน่าแล้วมี
ครับ
มีมอด
มีมอด
ใช่ มอดจะเข้าตามแผลที่ ที่เน่าอะครับ
ครับผม
ใช่
และลักษณะของต้นนอกจากไอ้ตรงนี้เราจะสังเกตจากตรงไหนได้อีกไหมพี่
เราจะมองรวมๆก่อน
ครับผม
ถ้าใบของต้นที่เป็นโรคสีมันจะซีด
สีมันจะซีดเหรอถ้าเราดูจากต้นนี้เทียบกับต้นอื่นอ๋อก็คือใบมันจะแบบไม่เขียว
ใช่ ใบสี ใช่ สี สี สีจะ จะด้าน
ผมเคยเห็นอยู่ว่าปกติอะทุเรียนที่แบบต้นที่แบบสมบูรณ์หน่อยใบก็ออกเงาเงาหน่อยเขียวๆหน่อยนะพี่นะแต่อันนี้คือมันออกแบบด้านๆแห้งๆซีดๆอันนี้ก็คือสันนิษฐานได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ มันผิดแปลกจากต้นอื่น ใช่ว่าเน่าแน่เป็นแน่นอน
เป็นแน่นอน อยู่ที่ว่ามันจะเป็นตรงไหนใช่ไหมพี่ชาญอย่างต้นนี้ก็คือถือว่าอาการประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
ใช่ โอ้ อย่างนี้ก็หนักอยู่ครับ
หนักเลยเหรอพี่
ใช่ มันเน่าเกือบรอบต้นน่ะ
ครับผม
ทีนี้มันก็มีช่วงเนื้อช่วงนี้ที่ดี พอเราเจอแล้วมักจะเป็นที่กิ่งไปกับท่อน้ำเลี้ยง
อ๋อมันลามเหรอพี่
ใช่ใช่
อ๋อโอเคคือถ้าสมมุติว่าเราเช็คตรงนี้แล้วเราเจอแล้วเตรียมดูที่ได้เลยที่กิ่งเนี้ยมีโอกาสเป็นแน่นอน
มีโอกาสเป็นแน่นอนอีก สี่ห้า วันไปดูได้เลย
แล้วถ้ามันแย่สุดๆถึงขั้นแบบว่ารักษาไม่ได้แล้วเป็นไงพี่
ก็ไม้ตายสุดท้าย
เรียบร้อยคือ
คอนทิ้ง
ถอนทิ้งโอ้โหเสียดายนะพี่บางทีปลูกมาต้นนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ หก ปี
หกปีคุณคิดดูคุณใช้เวลาหกปีในการปลูกแล้วก็ถ้ามันเกิดโรคเกิดปัญหา หนักๆเนี่ยเอาไม่อยู่บางทีแบบว่าโอ้โหแก้ไขไม่ได้เรียบร้อยเลยพี่แล้วอย่างนี้พี่ชาญเราแก้ไขยังไงสวนทุเรียนตั้งเยอะแยะมีตั้งหลายต้นถ้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้เราต้องทำไงพี่
ใช่ เรียบร้อย ช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเราใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์
ครับ
เจ เอส พี
อ๋อก็คือเอามาใช้เอามาใช้ยังไงพี่พี่ชาญ
ครับ เราผสมน้ำ
ครับ
แล้วก็เอามาราดราดในทรงพุ่ม
บริเวณ
บริเวณทรงพุ่ม
ทรงพุ่ม
แล้วก็ใกล้โคน
อ๋อ
ครับ
มันมันช่วยอะไรบ้างอ่ะพี่ชาญ
จุลินทรีย์ตัวนี้ช่วยเรื่องการย่อยสลายแล้วก็รักษาโรค
ครับ อืม ครับผมส่วนหนึ่งคือเขาไปปรับสภาพดินด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ช่วยให้รากสามารถดูดสารอาหารได้ดี
ใช่เพราะ
ทำให้ต้นกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไงอย่างที่บอกนะมันปฏิเสธไม่ได้อะต่อให้เรารักษายังไงบางทีมันก็มีโอกาสเจอเพราะฉะนั้นก็คือต้องใส่ใจแล้วก็หมั่นตรวจสอบดูแลสวนของเรา
ถูกต้อง ใช่ใช่ ครับ เดินทุกวันนะ
ครับผมโอเคถ้างั้นไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันมีต้นไหนอีกที่มันจะมีโอกาสเป็นแล้วเดี๋ยวเราจะได้แก้ไขถูก
ครับผม
ไปพี่ชาญครับไป พี่ชาญส่วนใหญ่ที่นี่เราปลูกสายพันธุ์อะไรอะครับเนี่ย
หมอนทองกับนกกระจิบ
ครับ นกกระจิบแล้วก็หมอนทอง
ใช่ใช่แล้วก็มีเอ่อพวงมณีพวงมณีอยู่หกประมาณหกต้น
พวงมณี ครับผมมันมีโอกาสเป็นกับทุกสายพันธุ์เลยไหมพี่ชาญ
ใช่ครับกับทุกสายพันธุ์แต่ว่าหมอนทองจะเป็นเป็นเป็นง่ายสุด
อ๋อ บางทีมันปัญหามันเกิดจากอะไรฝนตกหนักเกี่ยวไหมพี่
ใช่
บางต้นเนี่ยก็คือแก้ไขปัญหาไปแล้วเรียบร้อยป้องกัน
ร่องใช่ มันมีร่องรอย
ครับผม
มีร่องรอยที่บาดเจ็บ
บาดเจ็บสาหัส
บางต้นก็ไม่ไหวก็ค่อนทิ้งไปปลูกใหม่
ครับผม โอ้โหพี่เสียดายนะ
มี ปีนี้มีต้นทางทางนู้นหนักเลย
ครับผมที่นี่ก็ดูต้นใหญ่นะไซส์น่าจะประมาณ
ครับ มีประมาณสามสิบปี
ครับผม สามสิบปี
สามสิบปีมีสิบปีมีถัด
โอ้โห และคิด
ห้าปีหกปี มีทุก
และ
ทุกรุ่น
และคิดดูนะถ้าแก้ไม่ทันเนี่ยคือจะเป็นยังไงอะทุเรียนสามสิบปีอะโอ้โหคุณใช้เวลาปลูกนานขนาดนี้นี่ก็มีแบบมีปลูกเสริมปลูกใหม่ด้วยใช่ไหมพี่ชาญพวกต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราต้องฉีดดูแลไหมพี่ราดน้ำ
ใช่ ใช่ครับ ได้เป็น
หัวเชื้อไหม
แต่เราไม่ต้องทุกครั้งก็ได้ครับ
ครับผม
เราเว้นเว้นก็ได้เพราะว่าเขายังไม่ให้ผลผลิต
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ นี่ต้นนี้หนักเลยต้องตัดทิ้งต้นนี้ประมาณเจ็ดปีมั้งเจ็ดแปดปี
ครับผม โหอันนี้มันกินแบบหนักเลยแต่
ใช่เพราะว่ามันรอบต้นแล้วไง
ครับผม
เราก็ต้องตัดทิ้ง
แต่ใบอะไรเขาก็ยังอยู่นะพี่
ส่วนนี้เขายังไม่ได้กินไงเราเราเลี้ยงได้เดี๋ยวเราก็เลี้ยงเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็ทำคู่ได้
ครับผม เปลี่ยนวิธีการจัดการ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เราก็ประยุกต์ดัดแปลงไปคนสวน
โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ยเชื้อราเนี่ย
ใช่ตอนนี้กระแสหนักๆเลยก็ฟิวซาเรียม
ครับผมมันมันมันจะเป็นยังไงอาการมันหรือว่าผลมันจะเป็นยังไงพี่
หนักเลย มีมีมีต้นนู้น
อ้าวมีอีกมีอีกมาไปดูไปดูต้นนี้
อย่างนี้อย่างอย่างนี้หนักแล้วต้องตัดทิ้งแล้ว
โอ้โห
เนี่ยฟิวซาเรียมแต่นี้ก็ลาดไปแล้วก็ถ้าไม่ทำก็น่าจะหนักกว่านี้
ครับผม
ต้นอื่นยังไม่มีนะ
ครับ
ยังน้อย
เข้าใจแล้วว่าทำไมเกษตรกรหลายๆคนถึงแบบว่าบางทีแบบบทมันจะไปไปหมดเลยนะพี่ชัน
ใช่ใช่ครับถ้าเราเอามาอยู่คือไปหมดเลยทั้งแปลงเพราะเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
ครับ โอ้โห
หนักเลย
ครับแสดงว่าหัวเชื้อจุลินทรีย์ เจ เอส พี นี่ช่วยได้เยอะเลยเหรอพี่ชาญ
ใช่ช่วยได้เยอะครับ
โอ้โห
เพราะว่าจากที่ใช้ก็ผมสังเกตดูว่ามัน ลดน้อยลง
ครับมีต้นที่แบบไหนที่ใช้แล้วแบบว่าเฮ้ยมันฟื้นคืนตัวมามีไหมพี่พาไปดูหน่อย
มาดูเลย ข้างๆนี่เลย
ไปเลยมามาดูเลยต้นนี้คือใช้แล้วนะ
ต้นนี้เลย ต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นยังมีรอยบาดแผลอยู่เลย
ครับผมในอดีตต้นนี้ก็คือเกิดอะไรขึ้นครับพี่
เคย ไฟท็อปเข้านะนี่เต็มท้องกิ่งเลย
ครับผม ฮะ
แล้วก็แผล
อ่าฮะ
ก็มีตัดทิ้งไปบางกิ่งก็มี
ครับผมเราเราราดบ่อยแค่ไหนพี่ปกติเราใช้พวกหัวเชื้อจุลินทรีย์นี่บ่อยแค่ไหนนะ
ก็ประมาณเดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้ง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ลดช่วงไหนยังไงพี่มีเทคนิคไหมพี่ชาน
ก็เน้นช่วงหน้าฝนเป็นพิเศษนะครับ
ปกติแล้ว อืม
หน้าฝนก็หลังจากเก็บเกี่ยวมาก็ทำได้ตลอดพอหลังจาก ตกแล้งก็โรคการระบาดของโรคก็น้อยแล้ว
ครับ ครับผม
ครับนี่ต้นนี้เลยครับหนักเลยต้นนี้
ฮะ
กิ่งไปกับหมด
อ๋ออันนี้ก็คืออีกต้นหนึ่งที่เราเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ
ใช่
เจ เอส พี มาใช้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็ยังมีอาการอ่าเขายังมียังมีร่องรอยเหลืออยู่
มีอาการใช่ ยังมีแผลอยู่
ครับผมแต่ก็คือหลังจากมาปรับใช้มันก็ค่อยๆดีขึ้นนะพี่นะ
ค่อยๆดีขึ้นใช่ครับเป็นตั้งแต่ด้านบนนะลงมาตั้งแต่ยอดลงมาตัดกิ่งหายไปหลายกิ่งนั่นนะ
ครับ อ่าฮะ นี่นี่ขนาดป้องกันเลยนะพี่ชาญ
ใช่เชื้อนี้มันร้ายมาก
โอ้โหมันมันดูแลกันลำบากจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสวนทุเรียนเนี่ยไม่ใช่สวนเล็กๆนะมันจะต้องรายละเอียดกับเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย
ใช่ต้องใส่ใจพอสมควร
เออเนี่ยพอมีตัวช่วยที่ดีอ่ะผมว่ามันน่าจะเพิ่มโอกาสที่ดีให้เราได้นะพี่ชาญนะ
ใช่มันลดการสูญเสียลด
ครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละต้นคือถ้าโค่นหรือตัดทิ้งหรือมันลามไปหนักเนี่ยมันไม่คุ้มเลย
โอ้โห เราใช้เวลาหลายปีครับกว่าจะได้
ครับผม ก็อย่างที่บอกว่าอีกหนึ่งคุณสมบัติของหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี เนี่ยเขาสามารถไปปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ให้รากเนี่ยสามารถดูดซึมอาหารได้ดีแล้วก็สามารถทำให้ต้นเนี่ยกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนี่
พอรากรากดีต้นก็ดีครับ
ครับผม
อันนี้พอเราใช้ไปแล้วนะครับเราสังเกตได้จะมีขี้ไส้เดือนนะครับขึ้นมา
อ่าก็จะเป็นขุยๆอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ดินจะร่วนซุยแล้วก็รากขึ้นรากจะขาว
อุ้ยนี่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 เออนี่นี่เห็นไหมโอ้เห็นชัดเลยเนี่ยรากเขาขึ้นเลยกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้ว
นี่ ครับ อ่าเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับดินดินดีขึ้น
ครับผม
ดินดีต้นไม้ก็ดี
รากแตก ครับผม
ครับ
อ่าอย่างที่พี่ชาญบอกก็คือว่าดินดีต้นไม้ก็ดีอยู่ที่ว่าเราจะดูแลเขายังไง
ใช่ ใช่
อีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี แล้วพี่ชาญบอกว่าก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆนั้นใช่ไหมพี่คือยังไงครับพี่
ครับมีเรื่องการตัดตัดแต่งทรงพุ่มเนาะแต่งกิ่ง
ครับ ครับผม อ่าฮะ
ให้อากาศถ่ายเทดีลดโรคได้
ครับผมก็จะสังเกตนะมันก็จะโล่งๆโปร่งๆหน่อยนะพี่นะไม่ไม่แออัด
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีแสง เราก็อาศัยแสงแดดช่วย
ครับผม
พอมีแสงมีความชื้นจุลินทรีย์ก็เติบโตดี
เมื่อกี้เราเดินไปสวนแล้วก็เจอปัญหาแล้วใช่ไหมพี่ชาญต้นหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วก็เดี๋ยวเอาไปจัดการนะพี่ชาญนะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
อ่าโอเคดูวิธีของพี่ชาญว่าเขาทำกันยังไงครับพี่
เอ่อที่ที่สวนนะครับ
ครับผม
จะใช้จุลินทรีย์ห้าสิบซีซี
ครับ
ต่อน้ำห้าลิตรนี่ครับ
ครับผม
แล้วก็ฉีดไปอย่างนี้เลย
อ๋อ ผสมกับน้ำเปล่านะ
ใช่อันนี้โดนมือได้นะครับเพราะว่าเป็นจุลินทรีย์ใส่ราด
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับแค่นี้ง่าย
อ้าวมันเร็วจังเลยพี่แค่นี้เองเหรอ
ง่ายๆครับผม
เอาไปโอ้โหเร็วมาก
ง่ายๆเลยใครมีกระบวยรดน้ำเนาะใช้กระบวยรดน้ำจะสะดวกกว่านี้
ครับ อ่าลดไปที่
ราด ทรงพุ่มเลย
ทรงพุ่ม
ถ้าเป็นกระบวยรดน้ำจะดีกว่านี้ครับ
ครับผมอ่านี่เราก็ทำให้ดูนะ
ใช่
อ่า
ครับก็ราดไปทั่วเลยครับ
ครับผมต้องฉีดน้ำตามอะไรตามไหมพี่
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องก็คือทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ใช่
อ่าแล้วอีกทีหนึ่งคือเรามาสังเกตอาการเขายังไงพี่
อาการแผลแผลจะแห้ง
ครับ ครับผม
เราต้องหมั่นมาดูเรื่อยๆครับ
อ่าฮะ ครับผมสมมุติเราฉีดวันนี้เราเว้นไว้อีกสักประมาณกี่วันยังไงพี่
ประมาณสิบวันนะครับ
ประมาณสิบวัน
ใช่เราก็มาตรวจแผลอีกทีนึง
ครับ อ่าก็มาตรวจแผลอีกทีหนึ่งมาดูความเปลี่ยนแปลงนะพี่ชายนะ
ใช่ครับ
พอหลังจากนั้นอ่ะถ้ามันเริ่มดีขึ้นเราใช้อีกไหมครับพี่
ใช้ช่วงหมดหน้าฝนนี่นะครับ
อ่าเฉพาะช่วงหน้าฝนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหน้าฝนเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักเลยเกี่ยวกับเชื้อรานะพี่นะ
ใช่ ครับผม
เรียบร้อยแล้วทำไมมัน
มันง่ายมาก
ง่ายอย่างนี้เหลือเกิน
ง่าย
พอมารู้จักกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ของ เจ เอส พี ก็สามารถช่วยลดปัญหาแล้วก็เขาเรียกว่าป้องกัน
ครับ ป้องกัน
ไม่ให้เกิดซ้ำซ้อนอีกได้นะพี่นะ
ครับผม
อ่าก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับชาวสวนเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนนะฮะหรือว่าจะใช้กับพืชชนิดอื่นก็ได้นะเอาไปรดน้ำไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้มันเกิดโรคก่อนเอาไว้ป้องกันก่อนได้พี่ชาญ
ครับ ใช้ อ่าสวนสำหรับสวนไหนที่มีระบบน้ำเราก็ใส่กับระบบน้ำได้เลย
ครับ อ่าใช้ป้องกันก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรอให้มันเกิดโรคหรือว่ามันแก้ไม่ได้จริงๆแล้วมันไปเจอจริงๆแล้วก็สามารถใช้วิธีตามที่พี่ชาญบอกได้
ครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่ชาญมากๆสุดยอดเลยพี่ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ขอบคุณทุกการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเกษตรสัญจรก็ยังมีคลิปดีๆเยอะแยะอีกมากมายเลยนะครับสามารถกดติดตามแล้วก็กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ